ในเรื่องของวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับสส.เองเราก็มองเห็นว่าประชาชนไทยเนี่ยคงคาดหวังว่าอยากจะดูว่ามีกลไกอะไรต่างๆที่จะสามารถแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะปัญหา PM 2.5 นะครับสส.จึงได้จัดงานร่วมกับทางรัฐสภาในวันนี้ขึ้นเพื่อจะได้มาดูว่าเรื่องของพรบอากาศสะอาดเองเนี่ยจะมีเรื่องที่กำลังเดินหน้าต่อและสามารถที่จะมีกลไกอะไรในการขับเคลื่อนผมคิดว่าส่วนที่สส.ได้ดำเนินการไปในช่วงที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งในส่วนที่สำคัญก็คือส่วนภาคประชาชน นะครับที่จะมามีส่วนร่วมภาควิชาการมาคิดร่วมกัน แล้วก็ถึงวันนี้เนี่ยก็เดินมาถึงจุดที่พรบอากาศสะอาดเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างในลักษณะที่หลายภาคส่วนทุกส่วนเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกัน ในส่วนของพรบอากาศสะอาดเองอย่างที่ท่านจักรพลได้พูดถึงนะครับว่าการที่จะมีกลไกหรือเครื่องมือนะครับในการที่จะไปจัดการหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะมีโทษในการปรับการที่มีกองทุนส่วนหนึ่งหรือจะสามารถมีได้หรือเปล่าในการที่จะสามารถที่จะใช้เงินส่วนนั้นนะครับที่ปรับมาแล้วเนี่ยในการมาขับเคลื่อนแก้ปัญหาต่อเนื่องอาจจะเป็นกองทุนที่ลักษณะคล้ายๆกับสส.ที่มีอยู่นะครับในการที่ต้องหนุนให้ทุกภาคส่วนมามีส่วนร่วมผมคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการที่เรามาอัปเดตมาเป็นแรงใจแรงเชียร์ที่จะได้ดำเนินการต่อนะครับและก็คงต้องฝากไปถึงทางสภาผู้แทนราษฎรทางท่านสวนะครับที่จะได้มาพิจารณากันอย่างเข้มข้นนะครับและเราก็หวังว่าในช่วง เดือนมกรากุมภาถัดจากนี้นะครับเราก็คงจะได้เห็น หมอกที่เป็นหมอกที่งดงามนะครับไม่ใช่หมอกที่อาจจะเป็นควันพิษที่จะส่งผลต่อ บุคคลหรือประชาชนไทยนะครับถ้าเกิดเราสามารถทำสิ่งที่เป็นพรบอากาศสะอาดตรงนี้ขับเคลื่อนออกมาได้ทันในฤดูหมอกควันต่อไป